สวัสดีครับ พี่น้อง FC ของนายฮ้อยพาเลาะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งน้องปุ้มปุ้ยครับพี่น้อง น้องปุ้มปุ้ยนี่เป็นงัว แม่นี่เป็น CY โตลาวนี่เป็นลูก KF31 ครับพี่น้องครับ อายุลาวตอนนี้ก็ 13 เดือนครับ น้องปุ้มปุ้ยครับพี่น้องครับ เบิ่งเลยครับ น้องปุ้มปุ้ย 13 เดือน ย่นย่นครับพี่น้องครับ ย่นย่น ย่นย่นครับพี่น้องครับ เบิ่งหน้าครับ เบิ่งหน้าครับ นี่คือแม่ปุ้มปุ้ย แม่ปุ้มปุ้ยนะครับ พี่น้องครับ นี่ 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 ตามคำเรียกร้อง ตามคำขอ พี่น้องอยากเบิ่งหลาย ผมก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งแม่ปุ้มปุ้ยนะครับ ลูกสาวของ KF31 นะครับ พี่น้องครับ เบิ่งท้ายครับพี่น้องครับ เบิ่งท้ายครับพี่น้องครับ เบิ่งท้ายย่นๆครับ เบิ่งกันซ่าๆครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ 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 ทุกระเบียดนิ้ว เบิ่งแท่นหลังครับ เบิ่งแท่นหลังครับ เบิ่งแท่นหลัง เบิ่งแท่นหลังพี่น้องครับ เบิ่งแท่นหลัง ผู้มักหนานี่บ่ต้องเว้าครับ นี่ ผู้มักหนานี่ นี่ เบิ่งเอาครับ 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 ลูก KF31 แม่เป็น CY ครับ แม่เป็น CY ครับพี่น้องครับ นี่ เปิดครับ มื้อนี้เปิดให้พี่น้องเกษตรกร FC ได้ฮู้จักเลย อันนี้ความมักความชอบอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ ราคาผู้ใดสู้ได้ก็สู้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ฮักตัวนี้แพง ผมเปิดไว้ 75,000 ครับพี่น้องครับ 75,000 ครับพี่น้องครับ 75,000 นี่ครับ นี่ครับแม่ครับ ได้น้องแล้วครับ ได้น้องแล้วครับ นี่แม่ครับ CY อันนี้ KF31 ครับ น้องปุ้มปุ้ย มาเลยครับ 70,000 กับ 5,000 ครับพี่น้องครับ นี่คือน้องปุ้มปุ้ยครับพี่น้องครับ เบิ่งอีกบาดนี้ อันนี้คือน้ององุ่น น้ององุ่นนี่ก็แม่ CY นะครับ แม่ CY แต่ว่าพ่อคือวีโก้ 2 ล้าน นี่ครับ วีโก้ 2 ล้านเด้อ เบิ่งเอาบาดนี้ เบิ่งเอา เบิ่งเอา วีโก้ 2 ล้าน นี่ ราคาบ่ต้องถาม พี่น้องเห็นหลายเทื่อแล้ว ตัวนี้เปิดอยู่ 72,000 ครับพี่น้อง ตัวนี้ 12 เดือนนะครับ ห่างกันอยู่เดือนหนึ่งครับพี่น้องครับ ห่างกันอยู่เดือนหนึ่ง หนาๆครับ แต่ว่าสีแม่องุ่นนี่เข้มกว่า สีแม่องุ่นนี่เข้มกว่า นี่ นี่ เข้มกว่า น้ององุ่นเข้ม นี่ 72 ครับ นี่ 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 องุ่นย่นย่น ย่นย่น เบิ่งเลย เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งทัดหลัง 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 เป็นจั่งใด บ่ได้แตกต่างกันจักเม็ดพี่น้องครับ นั่น อยู่กับแม่ อยู่กับแม่ พู้น พู้น เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เอา เบิ่งเอาความแตกต่าง เบิ่งเอา นี่ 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 KF31 นี่ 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 ปลายหางลาวสิบ่ดีส่ำแม่ปุ้มปุ้ยดอก นี่ แต่ว่าเงาหางดีหนาๆ นี่ พุ้นแม่ เอา มักตัวใดทักเลยครับพี่น้อง มักตัวใดทักเลย 0646807431 0646807431 นี่คือราคาที่เขาเปิดให้พี่น้องเกษตรกร FC ทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัย ส่งท้ายปี ต้อนรับปีใหม่ทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ